นี่มันคือเครื่องยืนยันว่าเรามาถึงปักกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือการที่เราต้องมากินเป็ดปักกิ่ง วันนี้ Gamodiary จะพาทุกท่านมากินเป็ดปักกิ่งร้านดังนะครับ ที่คนพื้นเมืองยกนิ้วให้ ยกนิ้วให้ ยกนิ้วให้ ยกนิ้วให้ว่าต้องมากินที่นี่นะครับ ร้านนี้ชื่อว่า Siji Minfu ตั้งอยู่ถนนคนเดิน Qianmen ร้านนี้บริการดีมาก เป็ดหอมอร่อย แถมแทบจะพับเป็ดปักกิ่งใส่ปากป้อนและเคี้ยวให้เลยด้วยซ้ำ ต้องกำเงินมาเท่าไหร่ถึงจะพอกินนะครับ จาก Gamodiary กินสอนเที่ยว ใครยังไม่เคยลองมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gamo Diary นะครับกินสอนเที่ยววันนี้กาโมคนดีคนเดิมใหม่แล้วนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมากินร้านเป็ดปักกิ่งชื่อดังของชาวพื้นเมืองเนาะ Siji Minfu นะครับผมอยู่ถนนคนเดิน Qianmen นะหายากมากเพราะไม่ตรงกับ Google Map นะครับผมเดี๋ยวกาโมทำวิธีเดินทางมาให้นะครับผม
ร้านที่กินวันนี้ก็คือร้านที่ชื่อว่า Siji Minfu เราได้รอบเลยเนาะ A235 นี่คือชื่อโต๊ะเนาะเป็นร้านที่คนนิยมกินนะกีหน้าร้านหายากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันไม่ตรงกับที่ในเว็บตรงอ่ะ Google Map ไม่ตรงนะทุกคนเดี๋ยวกาโมรีวิวให้ใหม่นะ
อ้างจากคลิป Gamo Diary EP ที่ 1 เนาะวันแรกถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้เราพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดตรงถนนคนเดิน Qianmen นะครับมันเป็นสี่แยกร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เรากินน่ะ ชั้น 2 นะครับผมร้านเป็ดปักกิ่งอยู่ด้านข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลย นะครับร้านเป็ดปักกิ่งอยู่ข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยซึ่งป้ายมันเล็กเพื่อนๆดูเนาะกาโมจะซูมให้ดูปุ๊บเห็นไหมครับตรงนั้นน่ะสีแดงๆนะคือร้านเป็ดปักกิ่งให้ขึ้นลิฟต์ไปชั้น 3 เลยนะครับก็จะเจอเป็ดย่างแบบนี้เลยหอมมากนะครับผมก็จับบัตรคิวด้านบนเขาก็จะมีบริการน้ำดื่มน้ำเดิมรอเหมือนเราไปกินไหตี้เหลาเลยนะฮะคราวนี้เนี่ยก็ดมกลิ่นรอไปก่อนอย่างกาโม่ไปวันธรรมดาช่วง 11 โมงนะครับคิวน้อยได้แค่ 5 คิวเองบางคนมาเสาร์อาทิตย์ได้ 300-400 คิวเลยนะครับผม
เขาก็จะมีบริการน้ำกับขนมให้กินก่อนตรงนี้ด้านข้างหน้าเลยนะครับเราสามารถกินได้เลยทุกคน
The life we chose and we're proud of it. Gamo Diary, Gamo Diary, eat, teach, travel, this is our life. Gamo Diary, Gamo Diary, every day has a story that we want to tell. Whether we're teachers, foodies, or adventurers, we do it all with heart and a smile.
เขาย่างเป็ดปักกิ่งด้วยถ่านไม้เห็นป่ะเขาไม่ได้ใช้เป็นไฟฟ้ากลิ่นมันเลยหอมมากทุกคนตอนนี้คือนั่งอยู่หน้าร้านรอคิวนะตอนแรกนึกว่ามีคิว5คิวนะครับคนอื่นเขามากันกินบางทีเรา300คิวเรามี5คิวก็ถือว่าโอเคแล้วกลิ่นหอมมากเนอะ โอเค thank you ได้โต๊ะเรียบร้อยแล้วทุกคน 2 3 4 นะครับ อันนี้คือรายการเมนูนะครับ เป็ดปักกิ่งนะ นี่เปิดหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน เขาจะมีน้ำมาเสิร์ฟให้ก่อนเลย 3 แก้วนะทุกคนนี่ ดูเมนูก่อนเนาะ ก็จะมีทั้งแบบเป็นคำแล้วก็แบบเป็นตัวนะ แล้วก็ มีเป็น signature dish ก็คือเป็นเนื้อแกะนะ เนื้อแกะกับกระเทียม แล้วก็ใช่วากิวอากาศร้อน แล้วก็ไอเนี่ยไอหนังวัวหนังควายนะมีทุกที่เลยเนี่ย นะแล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นเป๋าฮื้อนะ เนี่ยน้ำเป๋าฮื้อนะเนี่ย นะเป๋าหือ แล้วก็ซุปเสฉวนนะครับ กุ้งทอด ปลา กระดูกหมูต้ม แล้วก็ต้มซุปนะครับ แล้วก็เป็นของกินเล่นต่างๆเนี่ยเป็นผลต่างๆนะ แล้วก็มีกุ้งนะครับ เป็ดที่เป็นเซต แล้วก็ไก่ย่างที่เป็นเซต โหเมนูเยอะมากเลยอ่ะ มีเป็น10หน้าโหเป็นหนามากทุกคน เมนูมีเป็น10ประมาณนี้เลย แล้วก็มี เป็นของดอง เป๋าฮื้อดอง หอยดอง ปลา ปลาทอด แล้วก็แกงเนื้อแกงกะหรี่เนื้อนะ โอเค ไส้เป็ด แล้วก็ต้มผักผัดต่างๆ ของหวาน ของหวานก็มีหลากหลายเมนูนะฮะ รูปเป็ด ซุป เอาไหมเอาซุปมาไว้ที่ข้างหลังนะของหวาน ซุป แล้วก็มีพิซซ่า ของกินเยอะมาก แต่เรามากินเป็ดเนาะ เราก็ต้องสั่งเป็ดใช่ป่ะ คราวนี้เป็ดก็จะมีแบบเป็นตัว หนึ่งตัว หนึ่งตัว259นะ ถึง259แล้วก็ ครึ่งตัว159นะ แล้วก็มี signature อีกอันหนึ่งที่ก็ต้องกินก็คือเนื้อแกะ ผัดกระเทียม นะ ลองดูแล้วกัน สองอย่างแล้วก็ลูกชิ้นบอลทอด เมื่อวานลูกชิ้นเนื้ออร่อยมากทุกคน อันนี้ไม่กินนะ ไม่มีใครกินควายใช่ป่ะ ให้กินหนังกระเพาะแกะ นะ เดี๋ยวเราสั่งมาสัก3อย่างก่อนเลยเป็ดปักกิ่งก่อนนะ เขาจะเอาของมาให้เรากินก่อนเป็นมะเขือเทศ ใช่เขาเรียกเปิดต่อนรับรสล้างปากก่อนนะทุกคน เนื้อ ไอเนื้อแกะ มาแล้วนะฮะ นี่ อร่อยว่ะ อร่อย อร่อยมาก โอ้ อืม เครื่องดื่มแล้วอร่อย ตอนแรกนึกว่าพูดเล่นๆนะเนี่ยนึกว่าแบบอะไรนะ เป็นร้านชื่อดังที่เขาใส่ต้นหอมมาอร่อยมากเลยทุกคนเป็นเนื้อแกะผัดต้นหอมนะ อันนี้คือออกมาก่อนนะนะ ออกมาก่อนเป็ดปักกิ่งเราก็เลยต้องกินก่อนเพราะมันเป็นกระทะร้อนมันจะหมดเร็ว
มันจะแห้ง
มันจะแห้งไม่พูดผิดมันจะแห้ง เนี่ย เนื้อดีมาก อร่อย พอเราสั่งเขานะพี่เขาก็จะหั่นโชว์ตัวนี้เลย นะครับ ตัวนี้ทั้งหมด258หยวน เชฟก็จะหั่นโชว์เลยนะ หั่นโชว์ที่โต๊ะเลยนะทุกคน
Eat, teach, travel, this is our life. Gamodiary, Gamodiary. Every day has a story that we want to share. From Monday to Friday, Gamodiary, we're teachers to the kids, sharing knowledge, guiding hearts, helping them grow and chase their dreams. But when the weekend comes, Gamodiary, we switch modes instantly, out to eat, explore, making life colorful. Gamodiary, eating delicious food. Everywhere we wanna try Gamodiary, teaching kids to dream big and follow their path. Gamodiary, traveling far and wide, never taking a break. This is the life we chose and we're proud of it. Gamodiary, Gamodiary, eat, teach, travel, this is our life. Gamodiary, Gamodiary, every day has a story that we wanna tell. Whether we're teachers, foodies, or adventurers, we do it all with heart and a smile every day. Every day. Some days are tiring, some days are stressful, but Gamodiary, a good meal always lifts our spirits. Sometimes we teach kids to chase their dreams, then take ourselves on trips to keep life exciting. Gamodiary, eating delicious food. Everywhere we wanna try Gamodiary, teaching Kids to dream big and follow their path. Gamodiary, traveling far and wide, never taking a break. This is the life we chose and we're proud of it. Gamo Diary, Gamo Diary, eat, teach, travel. This is our life. Gamo Diary, Gamo Diary. Every day has a story that we wanna tell. Whether we're teachers, foodies, or adventurers, we do it all with heart and a smile every day. No matter the day, Gamodiary, we won't stop. Eat well, teach passionately, travel for fun. Life is only once. We won't let it slip away. Every day is happiness that we create. Gamo Diary, Gamo Diary, eat, teach, travel. This is our life. Gamo Diary, Gamo Diary. Every day has a story that we wanna tell. Whether we're teachers, foodies, or adventurers, we do it all with heart and a smile every day.
原香味。第二种吃法是传统吃法，去掉阿扁，
เดี๋ยวมีพนักงานเขามาสอนนะนี่ ทำให้ดู
去掉表面隔膜，将阿扁在盘中展平，然后取表的三片白皮肉，
ใส่เป็ดวาง
蘸上棕色甜面酱，适当的点上些母盐。
ใส่ซอสดำ ทาซอสดำแบบนี้
取两三腰葱丝和两三泡菜。使用婴儿折叠法将包裹由下到上，由左至右的压制。
ห่อเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ เสีย อย่างนี้เลยนะเขาทำให้ดู
第三种吃法是创新吃法，取两到三片带皮鸭肉，蘸下beijing 三香百香果各制而成的海带抹酸梅酱，搭配两三哈密瓜和两三黄瓜。
มีซอสหวานนี่อันนึง แตงกวา กั บอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนส้มโอเลยปะ ไม่แคนตาลูป
同样使用婴儿折叠法将包裹，
อันนี้ซอสหวาน
建议您按照以上顺序使用。
โอเค แม่สองชิ้นอยู่กับเราหมดแล้ว
小腰粽给您，今天费。
โอเค ลืมรีวิวตัวนี้ให้เพื่อนๆดูหนังที่เป็นชิ้นแรกอ่ะเป็นหนังที่กรอบที่สุด เรามาชีเปล่าๆเลยนะ อร่อย รู้เรื่อง รู้เรื่องเลย เดี๋ยวลองทำเองดูบ้างนะนี่ เอาซอสดำนะใส่อันนี้หน่อยนึง แล้วก็เมื่อกี้น้ำตาลได้ถ้าเกิดเรากลัวไม่หวานเนี่ยแปะๆนิดนึง
หนังก็กรอบนะ
หนังเขากรอบมากเลย
ทำไมเป็ดปักกิ่งมันไม่เหมือนบ้านเราอะบ้านเรา
ไม่เหมือนบ้านเรานะหนังบ้านเรา
หนังกรอบ
นั่นหนังกรอบมากแล้วก็ <laughs> เหมือนร้านเมื่อวานด้วย เอ้ยอร่อยเว้ย ใส่แตงกวาหน่อยนึง เดี๋ยวพยายามห่อให้เหมือนเขาก่อนทุกคน ห่อให้เป็นสามเหลี่ยม ใช้มือกันนะเขาใช้ตะเกียบคล่องมากเลย ของเราเป็น ใบพัดเฉยเลย ทุลักทุเลเป็นเมี่ยงคำเลยอันนี้ อร่อย เมนูสุดท้ายมาคือซุปกระดูกเป็ดของเรานะเนี่ย เป็ดของเราที่เหลือนะเขาก็จะเอากระดูกมาทำเป็นซุปให้นะ นี่อย่างนี้เลย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวชิมซุปกระดูกเป็ดกันนะชิมซุปกระดูกก่อนสิ ซุปเต้าหู้ กระดูกน้ำเป็ด จริงๆไม่ใช่กระดูกหรอกมันเป็นเนื้อเป็ดเราเนี่ยแหละ ที่เลาะเป็นเศษๆออกมานะ
มะเขือเทศก็ให้มันทำไม
ให้กินล้างปาก
ไม่กินเปรี้ยวเลย
ให้หัวเป็ดมาด้วยใครจะกินไว้ตรงนู้นนะเขาจะได้เก็บ
อร่อยมาก อร่อยแล้วก็บริการดีดูแลดีมากแล้วแป้งก็ร้อนอุ่นตลอดไม่ได้เหนียวติดเหมือนแป้งโรตีที่แห้งแล้วอ่ะอร่อยมาก แล้วก็น้ำจิ้มโอเคทั้งสองรสชาติเลยน้ำจิ้มดีมากทั้งคู่ Siji Minfu นี่ไงเขาบอกว่าอะไรถ้ามาปักกิ่งต้องกินเป็ดปักกิ่ง แนะนำร้านนี้เลยทุกคน อาจจะไม่ได้แบบรีวิวมาบ่อยนะแต่คือร้านนี้เป็นร้านที่คนพื้นเมืองกิน อร่อยจริงๆเขาเรียกคนพื้นเมืองคนพื้นบ้านกิน
คนพื้นบ้าน
โอเคราคาเป็ดราคา259หยวนนะครับผมแล้วก็ค่าเครื่องเคียง6หยวน เครื่องเคียงต่างหาก6หยวนแป้ง6หยวนก็12หยวนกระดูกเป็ดเขาจะเอาไปทำซุป พริกให้20หยวนแล้วเราก็สั่งเนื้อแบบพิเศษ ผัดกระเทียมมา1ชุด118หยวนโอเคป่ะนี่คือประมาณที่เรากินวันนี้เขาก็จะเสิร์ฟน้ำแบบนี้ให้เลยนะจัดชุดดูหรูมาก
ไม่เรานั่งใกล้แดดด้วยเลยร้อน
คือกระจกมันร้อน
Every day. Gamodiary, eat, teach, travel. This is our life. Gamo Diary, Every day has a story.